ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่หก ข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด บันทึกคำอวยพรที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ปุโรหิต หรือในสมัยนั้นก็คืออาโรนนะคะ ให้กล่าวอวยพรประชาชนว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และทรงประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ดังนั้นแหละ ให้เขาประทับนามของเราเหนือคนอิสราเอล และเราจะได้อวยพรแก่ท่านทั้งหลาย อาจารย์เปาโลเองก็ได้เขียนถึงพี่น้องที่เอเฟซัสถึงเรื่องพระพรไว้เหมือนกันนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่สาม ตอนหนึ่งบอกว่า ผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการ ในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ หมายความว่ามีพระพรที่หลากหลาย หรือหลายอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราค่ะ และเงื่อนไขของการรับพระพรฝ่ายวิญญาณก็คือโดยพระคริสต์ และตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อที่สิบสี่ อาจารย์เปาโลพูดถึงการที่พระเจ้าทรงสร้างเรา ทรงเลือกเรา ทรงกำหนดให้เราเป็นบุตรของพระองค์ และได้รับการไถ่โดยพระองค์ องค์พระเยซู ให้เราได้รู้และเข้าใจแผนการล้ำลึกของพระเจ้า ได้รับการผนึกตราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และในวันหนึ่ง เราจะได้รับมรดกที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราค่ะ ในพระธรรมเอเสเคียลตอนหนึ่งก็ได้บรรยายถึงเรื่องพระพรไว้อย่างสวยงามนะคะ นั่นก็คือในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ แต่พระธรรมตอนนี้ได้เริ่มต้นด้วยการกล่าวโทษบรรดาผู้เลี้ยงแกะของอิสราเอล ซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ทำให้แกะต้องกลายเป็นเหยื่อและกระจัดกระจายไม่มีคนดูแล ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่า เราคือเราเองจะค้นหาแกะของเราและจะเที่ยวหามัน หลังจากนั้นในข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็เป็นทั้งความหวังและกำลังใจแก่เราค่ะ เราจะกระทำพันธสัญญาสันติสุขกับเขา และกำจัดสัตว์ร้ายเสียจากแผ่นดิน เพื่อว่าเขาจะอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารอย่างปลอดภัย และนอนอยู่ในป่าไม้ และเราจะกระทำให้เขากับสถานที่รอบๆเนินเขาของเราเป็นแหล่งพระพร เราจะส่งฝนลงมาให้ตามฤดูกาล เป็นห่าฝนแห่งพระพร ต้นไม้ที่อยู่ในทุ่งจะบังเกิดผล และพิภพจะบังเกิดผลประโยชน์ และเขาจะอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินของเขา และเขาจะทราบว่าเราคือพระเจ้า ในเมื่อเราหักคานแอกของเขาเสีย และช่วยกู้เขาจากมือของผู้ที่กักเขาให้เป็นทาส พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้เมื่อนานมาแล้ว และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จค่ะ จริงๆ พระองค์ก็ได้ทรงกระทำแล้ว คือองค์พระเยซูทรงไถ่เราจากการตกเป็นทาสของความบาปนั่นเองค่ะ